สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม Modify Racing นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำแอปอ่านข่าวและได้เงินครับ เดี๋ยวนี้มันมามีใหม่นะครับ มีใหม่ของ BuzzBreak นะครับ BuzzBreak เดี๋ยวผมให้คุณสิริอ่านให้ฟังนะครับ
Buzz Break.
แบ่งเสียงพึมพำ
มาฟังเป็นเสียงไทยบ้าง
บัสเบรก บัสเบรก
บัสเบรก มาฟัง
บัสเบรกอา
บัสเบรก <laughs> ก็เนี่ยครับบัสเบรกนะครับ ผมจะเรียกถูกหรือว่าผิดไม่รู้นะครับ ผมเรียกตาม ในแปลภาษานะครับ เรามาแนะนำตัวแอปกันเลยนะครับ ตัวแอปมีหลากหลายมากเลยนะครับ 1อ่านข่าวครับ 2วิดีโอครับ โอ้โห มีวิดีโอด้วย โอ้ไม่เบื่อเลย โอ้โห สุดยอดเลย ลองกดเข้าไปดูวิดีโอดีกว่า โอ้ดูวิดีโอ แล้วขึ้น
คืนนั้นคืนใดใจแพ้ตัวคืนและวันอันน่ากลัวตัวแพ้ใจ
การขึ้นเร็วด้วยนะครับ โอ้โห
ท่ามกลางแสงสีสีวิไลอารมณ์ The Voice Presented by The Best Shop และ Samsung Galaxy Note 10 สนับสนุนโดย
โอ้ ถ้าดูแบบนี้ก็ดีนะครับโอ้โห สุดยอดไปเลย น่าจะแฮ็กได้นะครับ เพราะเวลาที่เลื่อนหน้าจอมันก็ เดี๋ยวนะครับ มันก็เล่นไปเลยนะครับ เราก็ กะเว้นไว้ แล้วตั้งวินาทีตรงอันนี้เต็มนะครับ ตรงที่อันที่กล่องของขวัญเนี่ย มันเต็มกี่วินาทีก็ดูเอานะครับ แล้วจำไว้แล้วตั้งเวลา ในการเลื่อนสักประมาณเนี่ย ถึงเวลาปุ๊บมันก็เลื่อนนะฮะคุณก็ได้แต้ม โอ้โห ผมว่าแอปนี้ดีนะครับ ก็แนะนำสำหรับ คนที่เล่นแอปที่ผมรีวิวไปครับ แอปอ่านข่าวแล้วได้เงินอันนั้นนะครับ มันหา ใน iOS ไม่ได้นะครับ ต้องใช้แอปนี้ครับ BuzzBreak ครับ ก็ลองดูกันนะครับ บอกด้วยประเด็นหลายอย่างนะครับ โอ้โห ผมว่าได้เงินเยอะแน่ๆ โอ้ติดตามด้วย โอ้โห รับคะแนน โอ้โห มี อะไรรับคะแนน อะไรเนี่ย แป๊บนะครับ เดี๋ยวผมขอดูการ ถอนเงินแป๊บ เข้ามาที่ไหนวะ อันนี้ผมเล่นให้ครั้งแรกเลยนะครับ โอ้โห มีน้องคนหนึ่งครับ แนะนำให้ผม มาลองศึกษาดูนะครับ ก็ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ หา โอ้โห แล้วก่อนนะครับ ไม่กอด แอปพวกนี้มันอาจจะเป็นแอปหลอกก็ได้นะครับ ถ้าไม่หลอกก็หาตังค์ได้ ยากมาก เดี๋ยวก่อนครับ อ้าวรับรางวัลเหรอ โอ้โหมีแบบนี้ด้วย คะแนนทำไมแจกคะแนนได้ง่ายจริงๆโอ้โห my god แจกคะแนนง่ายจริงๆก็ เดี๋ยวผมทำไงดีเนี่ย ถอนเงินล่ะ โอ้ถอนเงินยากจริงๆอยู่ไหน ลองดูมูลค่า อ๋อ เป็นโทมันนี่ด้วย โอ้ยถอนตั้งแต่1 บาท 95 บาทน่าจะถอนได้เลยนะครับ น่าจะถอนได้เลย ลองถอนโทมันนี่ใส่เลขเบอร์ ครับ ไม่ป้อนดีกว่า ป้อนเลขหมายเลขคุณอีกครั้งเหรอมันก็ดีนะครับนี่กันเลขผิด แต่มันปิดไม่ได้ มันถอนได้เลยนะเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวผมใช้แอปปิดไว้ก็ได้ เดี๋ยวผมลองถอนดู ถ้าถอนได้เลยก็โกงเกินละโอ้โห ดีกว่าแอปอื่นอีก ก็ ถ้าถอนได้จริงแสดงผลดีๆด้วย คุณได้ตั้งค่าบัญชี wallet ของคุณแล้ว จ่าย อ๋อ คะแนนไม่ถึง ไม่ใช่ว่าอะไรอะคะแนนไม่ถึงเวรกรรม คะแนนเงินก็ได้นะครับโอ้โห แอปเป็นแอปที่หลากหลายจริงๆนะครับหลากหลาย โอ้อะไรเนี่ย แม่หน้าขาวของฉัน เต้าอ้วนก็มาครับมีโพสต์เรื่องราวด้วย อย่างนี้ก็ได้เลยเนี่ย ทำไมมีแต่สาวๆวะ เกินไปนะครับแอปนี้ มีแต่ผู้หญิงครับ มีอาหารด้วย <laughs> ดีใจครับที่มีแอปดีๆแบบนี้ครับก็หาโหลดกันได้ใต้ล่างคลิปนะครับเดี๋ยวจะฝาก เลขเชิญไว้นะครับเลขเชิญไว้ สุดยอดเลยโอ้โห โอ้ my god สุดยอด สุดยอดจริงๆโอ้โหน่ากินจริงๆน่ากินจริงๆกันครับ สุดยอดจริงๆครับ โอ้ ว้าว สั่งขาวเหลือเกินไข่ของข้าโอ้โหไข่2 ลูก <laughs> ครึ่งไข่ครึ่งลูก เนื้อแม่เนื้อเย็นโอ้โห เนื้อหมูนะครับเนื้อหมูโอ้โห ข้าวนี่ขาวเลยครับโอ้โหผมนี่อยากกินจังเลย สุดยอด ก็มาแนะนำแอปแค่นี้นะครับโอ้โหเดี๋ยวดูแป๊บนะครับแอป มันทำยังไงบ้าง โอ้บวกตรงนี้บวกเรื่องราวใช่ไหมโอ้โห สุดยอด แล้วมันมาโผล่ตรงนี้ได้ไงวะ โอ้ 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 ข่าวสั่งขาวเหลือเกิน โอ้ แมวน่ารัก สุดยอดครับ สุดยอด โอ้ ผู้ชายด้วย เออ วู้แมวน่ารักจังเลย โอ้ โอเยครับ โอเย สุดยอดครับ สุดยอด ใจนี่พองโตเลยครับ อยากกินข้าวเฉยๆครับ โอ้ ไม่ไหวละ นี่กินข้าวอะ หิวข้าวครับ โอ้ อู้ อู้ มันช่างเต็มตาซะเหลือเกิน คลิปรับรางวัล โอ้ มีคลิปรับรางวัลด้วย โอ้ ดูอันนี้ก็ได้นะครับ โอ้โห โอ้โห เกินไป แต่ว่ามันจะจำกัดเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ ก็ลองไปดูนะครับ โอ้ สุดเต็มตาเลย ตา ก็แสบตาไปหมดละ มันสังจ่าซะเหลือเกิน ลองไปโหลดดูนะครับ โอ้โห iOS และ Android ครับ โอ้โห แนะนำเลย จะได้มี2แอป โอ้ ผมนี่ใจจะขาดอีกแล้ว โอ้ ใจจะขาด สุดยอดจริงๆครับ โอ้โห ดูได้ทุกอย่างครับ โอ้โห เกินไปครับแอปตัวนี้ นี่ เข้าไป เดี๋ยวไปให้ ไอ ทุกคนดูกัน แชร์ไว้นะ ฟิว แชร์ไว้ให้ทุกคนนะครับ โอ้โห ทุกคนจะไม่ได้พลาดอะไรดีๆแบบนี้นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปครับ จะไม่ได้พลาดแอปดีๆที่ได้เงินนะครับ ก็ขอบคุณครับ